สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูยุพาพรมิตรสุวรรณหรือคุณครูยุอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มสองนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเกี่ยวกับข้อมูลแผนภูมิและตารางค่ะ สำหรับวันนี้ให้นักเรียนเปิดในแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดแผนภูมิรูปภาพนะคะ เรามาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้กันก่อนค่ะ มาดูนะคะจุดประสงค์อะไรคะ เพื่อให้สามารถฝึกฝนและทบทวนการนำเสนอแผนภูมิรูปภาพและตอบคำถามจากแบบฝึกหัดได้ถูกต้องค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เด็กๆดูในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ค่ะ คำสั่งพิจารณาแผนภูมิรูปภาพแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ เรามาดูว่าเป็นแผนภูมิเกี่ยวกับอะไรวันนี้ จำนวนลูกค้าที่มารับประทานอาหารกลางวันของร้านอิ่มใจในแต่ละวันของหนึ่งสัปดาห์ค่ะ เรามาดูนะคะในหนึ่งสัปดาห์มีวันอะไรบ้าง เริ่มวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ค่ะ ก่อนที่เราจะมาอ่านแผนภูมินะคะ เรามาดูข้อกำหนดก่อนค่ะ กำหนดรูปภาพคนหนึ่งคนนะคะ แทนจำนวนลูกค้าที่มารับประทานอาหารกลางวันของจริงก็คือสิบคนค่ะ ทีนี้เรามาดู วันจันทร์ วันจันทร์มีคนมารับประทานอาหารกลางวัน มีรูปหนึ่งรูปก็เท่ากับสิบคนค่ะ วันอังคารมีรูปสองรูปก็เท่ากับยี่สิบคนนะคะ เด็กๆเขียนไปด้วยเลยค่ะ ต่อไปในวันพุธมีรูปคนหนึ่งรูปก็แทนจำนวนคนที่มาทานจริงๆสิบคนค่ะ วันพฤหัสมีรูปคนสามรูปก็แสดงว่าคนมาทานจริงๆสามสิบคนนะคะ วันศุกร์มีรูปสองรูปก็แสดงว่ามาทานยี่สิบคนค่ะ วันเสาร์มีรูปสี่รูปนะคะ ก็แสดงว่ามาทานสี่สิบคนค่ะ ส่วนวันอาทิตย์มีรูปทั้งหมดห้ารูปก็แสดงว่าคนมารับประทานอาหารกลางวันในร้านนี้จำนวนห้าสิบคนนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปด้วยนะคะ ในแต่ละวันว่ามาทานอาหารกี่คนตามที่คุณครูได้เขียนเอาไว้นะคะ เวลาตอบคำถามจะได้ง่าย อ่าทีนี้เมื่อนักเรียนเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูคำถามข้อที่หนึ่งค่ะ แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไรอ่าแสดงอะไรเราจะรู้ได้ยังไงคะ ไปดูที่หัวแผนภูมินะคะ จำนวนลูกค้าที่มารับประทานอาหารกลางวันของร้านอิ่มใจ ในแต่ละวันของหนึ่งสัปดาห์ ตรงนี้นักเรียนเอามาเขียนให้หมดเลยนะคะ เป็นชื่อแผนภูมิ ของข้อที่หนึ่งค่ะ อ่าต่อไป ข้อที่สองนะคะ วันที่ลูกค้ามารับประทานอาหารกลางวันมากที่สุด คือคือวันอะไรและจำนวนกี่คน เราก็ไปดูค่ะในแผนภูมินะคะ คือวันอะไรคะ อ่าปรากฏว่าเป็นวันอาทิตย์ค่ะ เด็กๆก็เขียนลงไปวันอาทิตย์ จำนวนจำนวนกี่คนคะอ่าจำนวนห้าสิบคนค่ะ อ่าต่อไปดูข้อที่สามค่ะ วันที่ลูกค้ามารับประทานอาหารกลางวันน้อยที่สุด คือวันอะไรจำนวนกี่คน ก็ไปดูซิวันที่น้อยที่สุด ก็จะมีวันจันทร์สิบคน แล้วก็วันอะไรอีกคะ วันพุธ วันพุธก็สิบคนเหมือนกันค่ะ ก็แสดงว่าต้องตอบว่าวันจันทร์และพุธนะคะ จำนวนจำนวนวันละกี่คนคะ วันละสิบคนค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ค่ะ วันที่ลูกค้ามารับประทานอาหารกลางวันเท่ากัน เรามาดูซิวันที่เท่ากันนะคือวันอะไรบ้าง มีวันจันทร์สิบคน แล้วก็วันพุธสิบคน ก็คือสองวันนี้เท่ากันนะ แล้วมีวันอะไรอีกคะที่เท่ากัน มีวันอังคาร วันอังคารกับวัน ศุกร์ใช่ไหมวันอังคารกับวันศุกร์อันนี้วันละยี่สิบคน ก็แสดงว่าเท่ากันด้วย ก็คือเวลาตอบตอบว่าวันจันทร์และวันพุธ แล้วก็เว้นวรรคนะคะ วันอังคารกับวันศุกร์นะคะ ต่อไปดูข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า ในเวลาหนึ่งสัปดาห์ มีลูกค้ามารับประทานอาหารกลางวันทั้งหมดกี่คน ในเวลาหนึ่งสัปดาห์เราก็จำนวนคนที่มาทานทั้งหมดอ่ะของทุกวันมารวมกันค่ะ มีสิบคนรวมกับยี่สิบก็เป็นสามสิบ สามสิบแล้วก็บวกเพิ่มอีกสิบก็เป็นสี่สิบ วันพฤหัสอีกสามสิบก็เป็น อ่ะเจ็ดสิบนะคะ เจ็ดสิบแล้วก็วันศุกร์อีกยี่สิบก็นับไปอีกยี่สิบ เจ็ดสิบแล้วก็แปดสิบ เก้าสิบใช่ไหมคะ ต่อไป วันเสาร์อีกสี่สิบอ่ะเก้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็วันอาทิตย์เพิ่มอีกห้าสิบคน เมื่อกี้หนึ่งร้อยสามสิบแล้วใช่ไหมคะ เพิ่มอีกห้าสิบก็หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบคนค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบคนค่ะ ต่อไปเรามาดูค่ะ ลูกค้าข้อที่หกนะคะ ลูกค้าที่มารับประทานอาหารกลางวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์มีจำนวน แล้วก็ลูกค้าที่มารับประทานอาหารกลางวันในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตรงนี้เราจะตอบอะไร เราไปนับก่อนค่ะ ว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์น่ะมีจำนวนมากี่คนนะสิบวันจันทร์สิบบวกวันอังคารยี่สิบก็เป็นสามสิบบวกวันพุธอีกสิบก็เป็นสี่สิบพฤหัสอีกสามสิบก็เป็นเจ็ดสิบนะคะ วันศุกร์อีกยี่สิบ เจ็ดสิบแล้วก็แปดสิบ เก้าสิบเพราะฉะนั้นจันทร์ถึงศุกร์มารับประทานอาหารเก้าสิบคนนะคะแต่ไปเรามาดูวันเสาร์กับวันอาทิตย์ วันเสาร์กับวันอาทิตย์วันเสาร์สี่สิบบวกเพิ่มวันอาทิตย์อีกห้าสิบก็เป็นเก้าสิบเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่คำว่าเท่ากับนะคะก็แสดงว่าเท่ากันนะคะต่อไปเลยค่ะเติมเสร็จแล้วยังคะเติมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆมาดูในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะคะเป็นแบบฝึกหัดข้อที่สองค่ะคำสั่งนะคะพิจารณาแผนภูมิรูปภาพแล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างมาดูนะคะว่าเป็นแผนภูมิเกี่ยวกับอะไร เป็นแผนภูมิเกี่ยวกับจำนวนรองเท้าที่ร้านขายรองเท้าแห่งหนึ่งขายได้ในหนึ่งวันค่ะรองเท้าที่ขายมีอะไรบ้างมีรองเท้านักเรียนรองเท้ากีฬารองเท้าฟองน้ำรองเท้าสตรีก่อนที่เราจะอ่านแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะเด็กๆต้องมาดูข้อกำหนดนะคะข้างล่างนี้นะคะกำหนดรองเท้าในรูปหนึ่งคู่แทนจำนวนรองเท้าของจริงๆก็คือห้าคู่นะคะทีนี้เรามาอ่านแผนภูมิเลยค่ะรองเท้านักเรียนมีกี่คู่คะนับไปห้าคู่สิบคู่สิบห้ายี่สิบคู่ค่ะเด็กๆก็เขียนเอาไว้เลยนะคะยี่สิบคู่ต่อไปรองเท้ากีฬามีกี่คู่คะนับห้าสิบ สิบห้าทั้งหมดสิบห้าคู่นะคะต่อไปมาดูรองเท้าฟองน้ำว่าขายได้กี่คู่นะคะนับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ขายได้ ยี่สิบห้า คู่ค่ะ ต่อไปมาดูรองเท้าสตรีนะคะ ว่าขายได้กี่คู่นับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ขายได้ทั้งหมด ยี่สิบ คู่นะคะ ให้นักเรียนเขียนเอาไว้ว่าขายได้ในแต่ละวันจำนวนกี่คู่ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูคำถามข้อที่หนึ่งค่ะ ถามว่า รองเท้าที่ขายได้มากที่สุดคือรองเท้าอะไรและจำนวนกี่คู่ เรามาดูซิเมื่อเราเขียนไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ดูง่ายใช่ไหม ก็คือรองเท้าฟองน้ำเขียนลงไปรองเท้าฟองน้ำจำนวนกี่คู่คะ ยี่สิบห้าคู่ ต่อไปดูข้อที่สองเลยค่ะ รองเท้าที่ขายได้น้อยที่สุดคือรองเท้าอะไรคะจำนวนกี่คู่ ก็มาดูค่ะ รองเท้ากีฬา เขียนลงไปนะคะรองเท้ากีฬาจำนวนกี่คู่คะนับไปแล้วจำนวนสิบห้าคู่ค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สามค่ะ รองเท้าที่ขายได้จำนวนเท่ากัน คือรองเท้าอะไรและขายได้กี่คู่ รองเท้าที่ขายได้จำนวนเท่ากันเด็กๆมาดูค่ะ ก็มีรองเท้านักเรียนซึ่งขายได้ยี่สิบคู่นะคะกับ รองเท้าสตรีใช่ไหมคะขายได้ยี่สิบคู่เท่ากันก็ตอบว่ารองเท้านักเรียนและรองเท้าสตรี จำนวนอย่างละกี่คู่คะยี่สิบคู่ ต่อไปค่ะข้อที่สี่ ขายรองเท้าฟองน้ำได้มากกว่ารองเท้ากีฬาจำนวนกี่คู่ เด็กๆมาดูรองเท้าฟองน้ำก่อนรองเท้าฟองน้ำขายได้ทั้งหมดนะคะยี่สิบห้าคู่ ส่วนรองเท้ากีฬา รองเท้ากีฬาขายได้แค่ สิบห้าคู่เพราะฉะนั้นเราก็มาลบกันยี่สิบห้าตั้งลบออกไปสิบห้าก็จะ เท่ากับสิบคู่ค่ะ ต่อไปขายรองเท้าสตรีได้น้อยกว่ารองเท้าฟองน้ำกี่คู่ เรามาดูรองเท้าสตรีค่ะขายได้ทั้งหมดยี่สิบคู่ ส่วนรองเท้าฟองน้ำโอ้ยขายได้เยอะนะคะขายได้ทั้งหมดยี่สิบห้าคู่เพราะฉะนั้นถามว่ารองเท้าสตรีขายได้น้อยกว่ารองเท้าฟองน้ำอยู่กี่คู่เพราะฉะนั้นเราลบกันแล้วเท่ากับห้าคู่ค่ะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ ขายรองเท้านักเรียนและรองเท้ากีฬาได้รวมกันจำนวนกี่คู่ก็แสดงว่าขายได้เท่าไหร่เอามาบวกกัน รองเท้านักเรียนขายได้ทั้งหมด ยี่สิบคู่ส่วนรองเท้ากีฬาขายได้ทั้งหมดสิบห้าคู่นำมารวมกันยี่สิบบวกสิบห้าก็เท่ากับสามสิบห้าคู่ นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ร้านขายรองเท้าแห่งนี้ขายรองเท้าได้ทั้งหมดกี่คู่ ก็เอาจำนวนรองเท้าที่ขายได้ทั้งหมดนะคะ มาบวกกัน ยี่สิบ บวก สิบห้า ก็เป็น สามสิบห้า สามสิบห้า บวกอีก ยี่สิบห้า ก็เป็น สามสิบห้า แล้วก็ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ คู่ แล้วต่อไปบวกอีก ยี่สิบ ก็เป็นจำนวนทั้งหมด แปดสิบ คู่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างในเรื่องของการอ่านแผนภูมิรูปภาพแล้วเติมคำตอบลงไปในช่องว่าง คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ